กรมธนารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัด นี่คือภาพบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ที่ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ให้ประชาชนเข้าชมและเล่นกิจกรรมที่หลากหลายพร้อมของรางวัลอีกจำนวนมากที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดไว้ให้กับประชาชนผู้เข้าชมได้ร่วมสนุกในงานนี้โดยเฉพาะการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เชิงพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันรวมถึงขั้นตอนการสร้างพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์
ในคืนนี้นะครับเราก็จะมีงาน Night at the Museum นะครับที่พิพิธบางลำพูและก็พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์เป็นงานที่กรมธนารักษ์นะครับร่วมกับมิวเซียมสยามและก็พิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วประเทศกว่า 50 แห่งนะครับจัดงานเปิดพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับเราเปิดตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคม 2566 เราต้องการให้ประชาชนทั่วไปนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าชมพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะเปิดให้เข้าชมในกลางวันนะครับจะมีเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นที่เราจัดกิจกรรมยามค่ำคืนนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ชมทั้งพิพิธภัณฑ์และก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะกรมธนารักษ์เนี่ยที่พิพิธบางลำพูนะครับเราก็จะจัดงานในธีมของงานวัดสีสันของพิพิธบางลำพูนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นกิจกรรมปากระป๋องนะครับโยนห่วงนะครับตักไข่รับโชคนะครับรวมทั้งกิจกรรมเปิดดาดฟ้าพิพิธบางลำพูปีละ1ครั้งนะครับเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายภาพวิวสวยๆบนดาดฟ้ารวมทั้งนะครับในปีนี้มีกิจกรรมของกลุ่มบางกอกสเก็ตเจอร์นะครับก็คือ วาดภาพการสเก็ตนะครับภาพต่างๆบนดาดฟ้านะครับตามที่สายตามองเห็น
สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมพิเศษนิดนึงในงานNight Museum นะคะ โดยที่ทุกท่านนะคะจะได้ร่วมเล่นเกมบิงโกนะคะ ซึ่งในปีนี้เราจะมาในงานของธีมช้างนะคะ เราก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับเหรียญนะคะที่มีรูปช้างรวมถึงเกมนะคะ ที่อยู่ในกระดาษอันนี้ก็จะมีเหรียญที่มีรูปช้างโชว์อยู่ในนั้นด้วยนะคะ
โดยครั้งนี้พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ได้จัดให้มีการแข่งขันเล่นเกมบิงโกด้วยการให้ผู้เข้าร่วมเล่นกิจกรรมร่วมกันแข่งขันกันหาเหรียญที่มีรูปช้างจากจุดที่เดินเยี่ยมชมเหรียญในสมัยต่างๆซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานอีกทั้งยังได้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญทั้งในอดีตและปัจจุบันอีกด้วย
ก็ติดตามใน Facebook ของพิพิธภัณฑ์นะคะว่ามีกิจกรรมให้เล่นบิงโกอะค่ะตามล่าหาช้างอะค่ะเกี่ยวกับเหรียญช้างอะค่ะก็เลยสนใจก็เลยมาร่วมกิจกรรมค่ะก็ได้ดูหรือก็ได้เห็นเกี่ยวกับวิวัฒนาการของ เงินตรานะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงความหลากหลายของเงินตราต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเหรียญแปลกๆที่ในชีวิตประจำวันเราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกสนุกแล้วก็ประทับใจค่ะ เพื่อนๆนะคะที่สนใจในกิจกรรมหรือว่าสนใจเกี่ยวกับเหรียญนะคะก็คืออยากให้ชวนเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ค่ะคิดว่าคือกลับไปก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบครับชอบ
ชอบครับ เอาไหม
ชอบกิจกรรมอะไร
ชอบ สนุกที่สุด ช
<laughs>
ชอบระบายสี
อบระบายสี
อ๋อระบายสี
ชอบไล่จับเหรียญ
ชอบอ๋อชอบได้จับเหรียญครับ
ชอบเล่นบิงโก
ได้มามีกิจกรรมอย่างนี้อยากให้แบบ มี
มีกิจกรรมนี้อีก
<laughs> กันเรื่อยๆครับ
และตอนนี้ผมกลายร่างเป็นลูกอะ
ได้ความรู้เรื่องเหรียญใช่
ได้ความรู้เยอะเลยครับ คิดไม่ถึงว่ามันแบบมีแบบนี้
เออมีเหรียญแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็มีคนจัดทำรูปแบบ present อย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าชั่วโมงเดียวน่าจะแบบเบื่ออะไรเงี้ยแต่สนุกครับ
เออแต่มันเพลินเนาะมันเดินแล้วมันเพลิน
ตอนแรกยังคิดว่า เดินดูอย่างเดียวแห้งๆไม่มีอะไรแต่บอกว่าเออสนุกครับ
ใช่
ขอให้คนที่ว่างๆนะครับ ให้มาครับกิจกรรมมีอะไรที่สนุกกว่าที่เราคิดไว้เยอะครับ
ขณะที่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ได้มีการจัดดนตรีขับกล่อมผู้ที่สัญจรผ่านไปมา มีรถขายอาหารเคลื่อนที่หรือฟู้ดทรัคที่คอยจอดให้บริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ซื้ออาหารและเครื่องดื่มนั่งฟังเพลงกันอย่างมีความสุขในยามค่ำคืน ไม่ต่างจากพิพิธบางลำพูของกรมธนารักษ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลในย่านเดียวกันที่วันนี้ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวพิพิธบางลำพูมาในธีมมนรักบางลำพูนำเสนอมนต์เสน่ห์ของย่านบางลำพูผ่านบรรยากาศของงานวัดในวันวานที่ชวนให้คิดถึงความสนุกสนานรื่นเริงพร้อมท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนท่ามกลางแสงไฟประดับที่น่าตื่นตาตื่นใจ ภายในงานพบกับกิจกรรมสนุกๆมากมาย ซุ้มเกมร้านค้าจากชุมชนเปิดดาดฟ้าชมวิวป้อมพระสุเมรุยามค่ำคืน ดนตรีการแสดง
ผมว่าบรรยากาศดูแบบย้อนยุคอะครับผมเหมือนงานวัดสมัยก่อนเงี้ยครับ อ๋อสนุก
สนุกดีมีเกมให้เล่นด้วยได้ของรางวัลมา <laughs> ไปปลาอะไรปลากระป๋อง
ครับ ปาป่องแล้วก็
โยนห่วง
มีโยนห่วงแล้วก็มีทายคำถามเนี่ยครับ มันแบบ
เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นแบบเกมลักษณะนี้มาค่อนข้างนานแล้วใช่
อยากให้จัดงานบ่อยๆไหม
ดีเลยค่ะ
ได้แหละ
คือตอนนี้จัดพร้อมๆกันหลายๆที่เวลาเที่ยวแล้วก็มีรถพาไปด้วยงี้ก็ยิ่งดียิ่งขึ้นเพราะว่าเวลาหนูไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี้ยส่วนใหญ่จะเจอต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอคนไทยเลยใช่ก็อยากให้คนไทยมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะมีอะไรให้ดูได้หลากหลายอย่างเลย
ขอขอบคุณกรมธนารักษ์ด้วยนะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เรานึกถึงวัยเด็กนะครับขอบคุณครับ
พอเข้ามาก็รู้สึกสนุกสนานย้อนวัยนะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเด็กๆได้มาก็คงจะสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบค่ะก็มีหมดนะมีเกมให้เล่นแล้วก็มีของกินแล้วก็มีการแสดงแล้วก็ได้ชมพิพิธภัณฑ์ด้วยค่ะก็อะไรที่มันเป็นย้อนยุคก็ได้ค่ะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ค่อยๆหายไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็จะได้รู้ ว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเล่นเกมนะมันก็ยังมีอย่างอื่นให้เล่นได้ด้วย
แม่ค้าคนนี้บอกว่างานวันนี้ทำให้คิดถึงบรรยากาศงานวัดในอดีต จึงอยากมีส่วนร่วมด้วยการนำไข่นกกระทามาขาย เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศภายในงาน
ก็มาขายไข่นกกระทาค่ะ ด้วยความที่ครั้งเนี้ยค่ะ เป็นธีมงานวัดนะคะก็เลยอยากจะหาสินค้าอะไรที่มันทำให้นึกถึงงานวัดนะคะก็เลยเลือกเป็นไข่นกกระทามาขาย สนุกค่ะ แล้วก็คนเยอะมาก มีทั้งนักท่องเที่ยวไทย แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ เขาก็รู้สึกแบบว้าวเหมือนกัน แล้วเขาก็เหมือนแบบอยากจะลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่ในต่างจังหวัด พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมพิเศษ กาดล้านนา ผู้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมสัมผัสบรรยากาศกาดมั่วของชาวเหนือ สนุกสนานกับการจำลองการใช้หอยเบี้ยในกาดล้านนา ไม่ต่างจากที่จังหวัดขอนแก่น ก็มีบรรยากาศดีๆ ชมดนตรีรับลมหนาว หมอลำประยุกต์ ถือได้ว่าเป็นการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ในรูปแบบของการท่องเที่ยว ควบคู่ไปด้วยกัน